I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับแบ็คฮอกไม่ได้เข้ารับการฝึกซ้อมกับเบซิตัสแล้วในวันนี้ น่าจะเตรียมที่จะย้ายทีมแล้วนะครับ เผยเงื่อนไขเดียวแมนยูนับถอยหลังซิลตัวแบ็คฮอกสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่อคว้าตัววูดแบ็คฮอกกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์สังกัดเบิร์นลี่ร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เต็มที่เมื่อเบซิตัสตอบรับข้อเสนอค่าชดเชยมูลค่า 2.5 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 30 ปีลงเล่นให้กับเบซิตัสภายใต้สัญญาการยืมตัวจากเบิร์นลี่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับสถิติ 9 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 28 นัด เมื่อรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยรายงานล่าสุดระบุว่าดีลดังกล่าวมีความคืบหน้าไปมาก หลังเจ้าตัวเบซิตัสและเบิร์นลี่เห็นชอบในดีลดังกล่าวทั้ง 3 ฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามทีมดังแห่งตุรกี แสดงท่าทีต้องการที่จะปิดดีลคว้ากองหน้าตัวแทนของแว็กฮอกให้ได้ก่อนที่จะปล่อยตัวเขาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งพวกเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับวินเซนต์อบูบาคาหัวหอกทีมชาติแคเมรูนที่เพิ่งแยกทางกับอันนัสเซอร์ในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ให้หลังจากที่ทีมเพิ่งปิดดีลคว้าคริสเตียโนโรนัลโดสำเร็จทั้งนี้แว็กฮอกย้ายจากโวล์ฟสบวร์กมาร่วมทัพกับเบิร์นลี่เมื่อตลาดนักเตะเดือนมกราคมปี 2021 นะครับแต่เจ้าตัวยิงให้กับทีมเบิร์นลี่เพียง 2 ประตูเท่านั้น จากการลงเล่น 20 นัดก่อนที่เดอะคาแลกจะร่วงตกชั้นจากการรั้งอันดับที่ 18 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับมีส่วนพาทีมบินสูง 4 แข้งแมนยูฟอร์มเปี้ยงมากที่สุดในยุคเอริกเทนฮากเปิดรายชื่อ 4 แข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้อย่างสุดร้อนแรงในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์จนมีส่วนสำคัญพาทีมทำผลงานติดลมบนอยู่ในขณะนี้เอริกเทนฮากเข้ามารับงานคุมทัพปีศาจแดงเป็นซีซั่นแรกนะครับซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะออกสตาร์ทฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ได้อย่างไม่ดีนะแต่ผลงานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและยังอยู่ในเส้นทางการลุ้น 4 แชมป์ในฤดูกาลนี้อีกด้วย ปัจจุบันขุนพลเรดเดวิลรั้งอันดับที่ 4 ในพรีเมียร์ลีกโดยเก็บได้ 35 แต้มนะครับจากการลงสนาม 17 นัดในขณะเดียวกันพวกเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกเช่นเดียวกับฟุตบอลถ้วยในประเทศอีก 2 รายการ และนี่คือ 4 นักเตะแมนยูไนเต็ดที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดเริ่มต้นที่อันดับที่ 4 กันก่อนนะครับอันดับที่ 4 ดาบิดเดเกอาแม้ว่าทีมจะมีผลงานที่ย่ำแย่ในช่วงต้นฤดูกาลแต่ต้องยอมรับว่าฟอร์มของนายด่านชาวสเปนนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในยุคของเอริกเทนฮากโดยโชว์ฟอร์ม super save ช็อตสำคัญช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูได้หลายครั้งเดเกอาเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด 8 ครั้งนะครับซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดเป็นอันดับ 2 ร่วมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ขณะเดียวกันในศึกยูโรปาลีกเจ้าตัวก็เก็บคลีนชีทได้ 4 จาก 6 นัดในศึกยูโรปาลีกแน่นอนว่าจากผลงานเหล่านี้เดเคอาควรได้รับเครดิตไปเต็ ต็มๆนะครับและหากยังรักษาฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ ก็ทำให้เขามีโอกาสคว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ แต่อนาคตของเขาก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ายังไม่มีการต่อสัญญากับนายด่านชาวสเปนิชรายนี้ โดยสโมสรปีศาจแดงให้เหตุผลว่าต้องการเจรจาค่าเหนื่อยที่ต่ำลง แต่เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงยังมั่นใจในตัวของดาบิดเดเคอาและยังอยากให้ทำหน้าที่ต่อไปอีกหลายฤดูกาลนะครับไปต่อที่อันดับที่ 3 เลยนะครับคริสเตียนอิริกเซนมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กเพิ่งย้ายมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันเป็นซีซั่นแรกนะครับหลังหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การมาของอิริกเซนนั้น เขามาช่วยยกระดับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดในซีซั่นนี้ และกลายเป็นแข้งที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย อันดับที่ 2 คาเซมิโร่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินสูงถึง 70 ล้านปอนด์นะครับดึงตัวมิดฟิลด์ชาวบราซิลมาจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้เขาได้กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของสาวกเรดเดวิลไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คาเซมิโร่เข้ามานะครับได้เข้ามาแก้จุดอ่อนในแดนกลางให้กับทีมได้แบบไร้ข้อกังขาดาวเตะวัย 30 ปีได้กลายเป็นหัวใจในแดนกลางของปีศาจแดง โดยนอกจากจะตัดเกมรุกของคู่แข่งได้ดีแล้ว เขายังมีส่วนกับเกมรุกของทีมอีกด้วย โดยคาเซมิโร่ทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 เกมในซีซั่นนี้ การตัดสินใจเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวบราซิลนั้น กลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกโฉมหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลย และอันดับที่ 1 จะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับในชั่วโมงนี้มาคัสแรชฟอร์ด ชื่อของแรชฟอร์ดเคยเกือบตกเป็นดาวดับไปแล้วนะครับหลังจากมีผลงานที่ดิ่งลงเหวในยุคก่อนหน้าที่เอริกเทนฮากจะเข้ามากุมบังเหียน จนมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้ดาวเตะวัย 25 ปีกลับมาอยู่กับร่องกับรอยได้อีกครั้ง โดยตะบันไปแล้วถึง 15 ประตูนะครับกับ 6 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 25 เกม และเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมในตอนนี้อีกด้วย หากสุดท้ายเขายังสามารถรักษาฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้มูลค่าในตลาดนักเตะสูงขึ้นทันที และน่าสนใจว่าเขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์รายการต่างๆ ในปีนี้ได้หรือไม่ และนี่ก็คือรายชื่อ4แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงที่สุดนะครับในยุคของเอริกเทนฮากและเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ
It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma